นี่ครับน่าจะเป็นรูรถด่วนครับนี่ นี่ครับ นี่ เป็นรูเข้าแบบนี้ครับ ลองเจาะดูครับผม นี่ครับมีป่องนี้เลยครับนี่ นั่นครับ นั่น มีไม่เยอะผมก็ไม่รู้ครับ อืม โอ้นี่ครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ เก็บครับผม อืม โอ้โอ้โอ้ตกตก นี่ครับ ตัวอ้วนๆอืมนี่ ตัวขาวๆเลยครับ อืม นี่ครับ ใส่ในใบตอง ไม่มีเยอะครับมีนิดเดียว